ตู้กาแฟหยอดเหรียญของบริษัท MT Coffee นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกันก่อนครับ ครับ กลับมา ครับ ภายในก็จะมีช่องใส่เครื่องดื่มนะครับ3ช่องนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ นะครับ ที่ใช้สำหรับ ปรับโหมดข้างหน้านะครับ ล็อกปุ่มหน้าตู้นะครับ แล้วก็จะมี ช่องใส่แก้วนะครับ แล้วก็สล็อตหยอดเหรียญ ที่เก็บเหรียญนะครับ ภายในนะครับ วิธีการใช้งานปุ่มข้างในนะครับ มันก็ยังมีสวิตช์โหมดครับแล้วก็ ตัวนี้ปุ่มล้างท่อตัวนี้นะครับท่อกาแฟครับแล้วก็ มีสวิตช์ test แก้วนะครับวิธีการใช้นะครับ ก็ ถ้ากด สวิตช์ครั้งแรกนะครับ ก็จะสามารถล้างท่อพวกนี้นะครับ กด1ครั้ง ก็จะล้าง ท่อที่1นะครับ กด2ครั้ง ก็จะล้างท่อที่2นะครับ ล้างจนกว่า เราดูว่าน้ำใสสะอาดก่อนนะครับ กด3ครั้งก็จะล้างท่อที่3นะครับ ครับ พอสะอาดได้แล้วเราก็มาเช็คแก้วกันครับ ตัวนี้ครับกดปุ่มนี้นะครับ ครั้งหนึ่งแก้วก็จะหมุนแล้วก็จะตกลงมาครับ คือวิธีการเช็คว่าแก้ว เรียบร้อยดีไหม ไม่ติดขัดกันนะครับ ต้องหล่นลงมาแบบนี้นะครับ